ค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องงานสัมมนาสำคัญกันค่ะทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะได้จัดงานสัมมนาก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสู่โลกดิจิทัลยกระดับคุณภาพงานบริการประชาชนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดงานจัดสัมมนาก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสู่โลกดิจิทัลเพื่อยกระดับคุณภาพงานบริการประชาชนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีผู้บริหารพนักงานและหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ทางด้านของร้อยตรีเอกพงษ์แก้ววิวัฒน์โทรคมนาคมจังหวัดลำพูนได้กล่าวว่าปัจจุบันภาครัฐพยายามปรับปรุงรูปแบบการทำงานของข้าราชการเพื่อให้ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปและความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงเช่นกันเพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐเองก็พยายามพัฒนาเว็บไซต์ระบบการทำงานหรือแม้กระทั่งพัฒนาระบบโมบายแอปพลิเคชันให้บริการกับประชาชนด้วยเหตุนี้ทำให้พรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานข้าราชการทำงานรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ต้องทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นเพื่อพัฒนาหน่วยงานภาครัฐและการบริการของข้าราชการค่ะ ไปปิดท้ายกันที่